โอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งฝนเลยวันนี้โอ้ ตกเยอะเลย มาแล้วมาแล้วทั้งลมทั้งฝนเลย โอ้ย ตกเยอะเลยนะคะวันนี้ตกเยอะเลย นี่โอ่งแดงโบราณโอ่งแดงโบราณบ้านเรา เยอะเลยวันนี้ ทั้งลมทั้งฝนเลยวันนี้ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยสวนลำไย สวนลำไยที่บ้านพี่จันตรีเย็นชุ่มฉ่ำเลย อันนี้สาระแหน่ น้อยนาน้อยนา โอ้โหเดี๋ยวเรามาดู ต้นไม้ก็เย็นชุ่มฉ่ำเลย ต้นอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ เศรษฐีสดกอดทรัพย์เย็นชุ่มฉ่ำเลย โอ้โห นี่ฝนตก มาแล้ว มืดครึ้มเลยมืดครึ้มเลย มืดครึ้มจริงๆทั้งฝนทั้งลม ฝนมาแล้ววันนี้ทั้งลมทั้งฝน ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เย็นชุ่มฉ่ำไปเลย เย็นชุ่มฉ่ำไปเลย มาแล้วทั้งลมทั้งฝนเลยวันนี้ น่าดูน่าดูเลยวันนี้เยอะเลย ฝนตกเยอะเลยวันนี้ มืดครึ้มเลยพี่น้องเอ้ย